ข้อความด่วนถึงคุณ ข้อความนี้จะส่งถึงใคร เป็นพลังงานของใครคะ ขอดูหน่อย เป็นพลังงานของคนที่รู้สึกว่ากำลังเหนื่อย หรือกำลังรออะไรสักอย่างนะคะทำสิ่งใดแล้วมันเหมือนผลลัพธ์ยังไม่ได้เท่าที่ควรนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะรู้สึกว่า เห็นคุณค่าของตัวเองน้อยไป หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในคุณค่าของตัวเอง อาจจะคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันใช่เหรอ มันถูกเหรอ หรือในบางคนเนี่ยอาจกำลังมีคำถามกับตัวเองนะคะ ในสิ่งที่คุณทำอยู่ว่ามันใช่ไหม หรือว่ามันจะไปได้ดีไหม หรือทำอะไรก็แล้วแต่แล้วรอผลลัพธ์แล้วยังไม่ได้เลยนะคะกำลังถามตัวเองว่าจะทำต่อดีไหม หรือว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเราทุ่มเทเต็มที่แล้วมันจะได้ไหมนะคะ มันเป็นความกลัว มันเป็นการรอนะคะ มันเป็นพลังงานความสงสัย ใครรู้ การที่อยากรู้อะไรบางอย่างนะคะ รวมทั้งไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเองด้วย เรามาดูนะคะว่าอยากบอกอะไร โอ้โห Queen of Wands นะคะ ไพ่อยากบอกว่า คุณทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดนะคะ คุณมีคุณค่าในตัวเอง เห็นไหมไพ่7เหรียญยังไงก็มีคุณค่าค่ะ อย่าสงสัยในความสามารถของตัวเอง อย่าสงสัยในสิ่งที่ตัวเองทำ ทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำมานานแล้วมันเห็นผลน้อย หรือว่ามันได้ผลลัพธ์ยังไม่ชัดเจน จะบอกว่า7เหรียญเนี่ยเกือบถึง10แล้วค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ ให้คุณอดทนอีกนิดเดียว แล้วก็อย่าเสื่อมศรัทธาในตัวเองนะคะ จงเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองให้สูง เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็ตระหนักถึงสิ่งที่คุณเป็นนะคะ เพราะว่าคุณอ่ะเป็นคนเก่งมีความสามารถเนี่ยเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจ เป็นคนที่จัดการอะไรก็ได้ด้วย มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆ Queen of Wands คุณสามารถเป็นได้มากกว่าที่คุณคิดนะคะ อุ๊ย ออกมา2ใบ เฮ้ย 3ใบ ทำไมเยอะ อุ๊ย เห็นไหมคะ 8ไม้เท้า ราชินีไม้เท้า 8ไม้เท้า ออกมาบอกว่าคุณอย่าลังเลในสิ่งที่คุณเป็น ในสิ่งที่คุณทำนะคะ ขอให้คุณโฟกัส ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจ ความสำเร็จ หรือว่าผลลัพธ์ที่คุณรอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงานนะคะ เรื่องฐานะความมั่นคง มันจะมาเร็วกว่าที่คิดนะคะ หรือบางคนเนี่ยคิดอะไรบางอย่างไว้แล้วยังไม่ได้ทำ ยังไม่ลงมือทำ ยังสงสัยคุณค่าในตัวเอง ยังสงสัยในสิ่งที่คุณจะทำ ไพ่ออกมาบอกว่าลงมือทำได้เลยค่ะ เพราะคุณมีศักยภาพมากพอ และขอให้คุณโฟกัส ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ แล้วจะบอกว่า ครั้งนี้นะคะ ถ้าคุณทำอย่างมั่นใจ เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในตัวเอง รู้คุณค่าเห็นคุณค่าในตัวเองโฟกัสในเป้าหมาย ชีวิตคุณจะสำเร็จแน่นอนค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้นไพ่บอกว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งใหญ่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวนะคะ สิ่งนี้คุณรอมานานมากแล้ว การเงินฐานะนะคะ สิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนากำลังจะสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นจริงนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง ให้แบบสุดใจเห็นคุณค่าตัวเอง ให้สุดใจคุณทำได้มากกว่าที่คุณคิด คุณเป็นได้มากกว่าที่คุณฝันนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จทุกประการอย่างที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ ขอให้ความรักความดีงามคุ้มครองคุณค่ะ สวัสดีค่ะ